โรคต่อมลูกหมากโตปฏิบัติตัวอย่างไร ชายที่ปัสสาวะนาน ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะไม่พุ่ง ปัสสาวะต้องเบ่ง ปัสสาวะบ่อยกลางคืนและกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ อาจเป็นโรคต่อมลูกหมากโต ต่อมลูกหมากมีหน้าที่ผลิตน้ำหล่อเลี้ยงตัวอสุจิ โอบล้อมท่อปัสสาวะตอนต้น เมื่อต่อมลูกหมากโต จึงบีบท่อปัสสาวะให้แคบลง ทำให้มีการปัสสาวะผิดปกติ วิธีรักษามีการกินยา การผ่าตัด และการปฏิบัติตัวดังนี้ ไม่ดื่มน้ำมากตอนกลางคืน งดชากาแฟเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดยาที่ทำให้ท่อปัสสาวะหดตัว เช่นยาแก้แพ้ ยาลดน้ำมูก ไม่อั้นปัสสาวะนานๆ จะส่งผลให้กล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะเสื่อม บริหารหน้าท้องเพิ่มความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อหน้าท้อง โรคต่อมลูกหมากโตจะมีภาวะแทรกซ้อนดังนี้ ปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะเป็นเลือด ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะบ่อยๆ นิ่วในกระเพาะปัสสาวะ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ และไตวาย ชายที่อายุ 50 ปีขึ้นไป ควรรับการตรวจต่อมลูกหมากปีละ 1 ครั้ง ติดตามคลิปสุขภาพได้ที่เพจ YouTube เว็บไซต์ประกายเภสัช หรือโทร 043-771325